ครับก็สวัสดีครับ คลิปนี้ครับผมอยู่กับเจ้า New Exciter 155 ABS ปี 2024 นะครับ นี่เป็นตัวใหม่นะครับ ไม่ได้เชนของ Exciter นะครับ เพิ่งเปิดตัวมาตอนก่อนมอเตอร์โชว์นะครับ ปี 2024 นี้นี่เองครับ นี่เป็นไง ซึ่งคลิปนี้นะครับ ผมจะมานะครับ ทดสอบความประหยัดสูงสุดของเจ้า Exciter ตัวใหม่ตัวนี้นะครับว่าน้ำมัน 1 ลิตรนะครับ นี่ น้ำมัน 1 ลิตรนะครับ นี่เห็นไหม1 ลิตรนะครับ มือไม่นิ่ง ขีดดำนะครับ เห็นไหม น้ำมัน 1 ลิตรนะครับ ผมจะใส่ลงไปใน Exciter แล้วจะขี่ดูว่ามันจะทำระยะทางได้ไกลสูงสุดกี่กิโลเมตรครับแบบขี่แบบประหยัดสุดๆเลยนะครับ จะดูกันซิว่ามันจะไปได้ไกลกว่าตัวเก่าเปล่า ตัวเก่านี่ถ้าจำไม่ผิดคือ 47.8.2 กิโลเมตร ต่อน้ำมัน 1 ลิตร แล้วมาดูคันนี้ครับว่าแรงม้ามันเพิ่มขึ้น 0.2 แรงม้าเนี่ย มันจะกินน้ำมันมากขึ้นหรือเปล่า หรือมันจะประหยัดกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ส่วนน้ำมันที่ผมใช้นะครับ อันนี้ผมขอเปลี่ยนกติกานิดนึง ปกติผมจะใช้เบนซินครับ แต่อันนี้ผมใช้95 แก๊สโซฮอล์95 ครับ เพราะว่ามีหลายคนอยากให้ผมเปลี่ยนน้ำมันเป็นน้ำมันที่คนเขาใช้ กันเยอะครับ ก็คือ 95 นี่แหละนะก็โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ ทีนี้น้ำมัน 95 เนี่ยมันจะ ระเหยง่ายกว่า อันเนี้ยผมตามจริงผมรินไว้เต็มเลยนะ <laughs> มันระเหยไปเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขอเติมลงไปก่อนนะครับเอ้ยก่อนเติมลืมไป คลิปนี้ผมจะไม่ตัดไม่ต่อนะครับ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าผมจะไม่แอบ เติมมันลงไปต่อ มันลงไปอีกนะครับ โอเค เห็นไหม แป๊บนึงนะครับ เห็นไหม อาการ วอดวอดวอดไอ้หนูวอด วอดวอด ตามจริง รถมันจอดไว้นานครับ พอมันจอดไว้นานปุ๊บอาการมันเริ่มลงเอ้ยไม่ใช่อาการน้ำมันมันเริ่มลง ดับไปเลยดับไปเลย ไม่ต้องติดขึ้นมาไม่ต้องติดไม่ต้องติดน้ำมันหมดนะครับเห็นไหม วอดไปเลย โอเคเห็นไหมน้ำมันหมดแล้วนะครับนี่ แสดงความบริสุทธิ์ใจของจริงนะครับเดี๋ยวผมจะมาเติมลงไปแล้วนะครับพอผมเติมลงไปปุ๊บผมสตาร์ทแล้วผมจะไปเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันมันระเหยง่ายครับ95 รอบนี้จะไม่มีเดจาวูเด็ดขาดครับใครดูช่องผมบ่อยจะรู้ ว่าไอ้หมอนี่เติมน้ำมันทีไรหกทุกที <laughs> รอบนี้ผมจะไม่หกแม้แต่หยดเดียวนะครับ จะไม่หกเด็ดขาดลมแม่งแรงอีกเอา ฝนกำลังจะมานะครับฝนกำลังจะมา ผมก็ไม่รู้ว่า ชีวิตผมมันเป็นยังไงนะเวลามีงานเข้า เวลามีลูกค้าติดต่องานจะติดต่อหน้าฝนหน้าหนาวไม่ติดต่อหน้าร้อนไม่ติดต่อจะมาช่วงหน้าฝนหน้ามรสุม แบบคุณก้อน ช่วยทำรีวิวนี่ให้หน่อยซิโอ้โหผมมองไปนอกบ้าน พายุเข้านะครับเป็นอย่างนี้ตลอดแหละชีวิตผม จะมีงานช่วงหน้าฝน และปัญหาคือการรีวิวถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยจะไม่มีผลหรอกแต่มอเตอร์ไซค์มีผลเยอะนะครับถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่ามันจะไปถ่ายนอกสถานที่ลำบาก ถ้าคนรีวิวกับพี่อ่ะไม่เจอปัญหาหรอกแต่ของผมมันไม่ใช่ไงของผมเน้นรีวิวแบบใช้งานจริงอ่ะให้คนเห็นไปเลยจริงๆอ่ะมันจะส่งผลนะครับแล้วก็เรื่องของภาพสวยอีกความชัดของภาพอะไรเงี้ยถ้ามัน ภาพมันมืดอ่ะหน้าฝนเนาะภาพมันจะมืดพอไปแต่งภาพปุ๊บมันจะแตกมันจะไม่สวยสีแสงมันจะไม่สวยโอเคผมรีลงไปหมดแล้วนะครับ1 ลิตรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะขี่ไปได้ไกลเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าถามว่า เอาไหมเอา <laughs> บ่นได้นะแต่เอาไหมเอาอยู่ดีแหละเอาเถอะเอามา เดี๋ยวเรื่อง สวยไม่สวยเดี๋ยวค่อยว่ากันถ่ายได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากัน <laughs> เอามาก่อนมีงานต้องเอานะครับไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับ แต่ผมก็แปลกใจตัวเองอ่ะส่วนมากจะมีคนติดต่อมาช่วงหน้าฝนทั้งนั้นเลยก็แปลกใจเหมือนกัน เนี่ยติดต่อมาหลายรายอยู่นะ <laughs> แต่ผมขอทำ Exciter ก่อน เพราะว่าผมคือ Exciter Rider <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะ รีทริปนะครับรีทริปก่อน บอกแล้วผมจะไม่ตัดต่อคลิปนะครับใครจะดูสะดวกกอตอนไหนก็กอดูไปเลย รีทริป1นะครับคลิป2ไปด้วยเลย โอเครีทริปเป็น0แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม จะมา จับGPS ในมือถือด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอเบอร์ตรงหน้าจอก่อนนะเพราะว่ามือถือผมค่อนข้างที่จะ ความลับเยอะนิดนึง ไม่อยากให้ใครดูมือถือนะครับเดี๋ยวความลับรั่วไหล เดี๋ยวจะมีแอปสีส้ม สีแดงดำอะไรอย่างงี้ <laughs> ผู้ชายน่าจะรู้กันล้อเล่นล้อเล่นแต่จริงๆนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะ จับ GPS นะครับจากมือถือนะครับ โดยใช้แอป Strada นะครับ มันเป็นแอปกีฬาโอเคผมจับแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนสลับเดี๋ยวขอโอเคติดแล้วนะครับติดเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวผมจะสลับกล้องเป็น Time Warp นะครับแล้วก็ขี่กันไปเลย ก็โอเคครับรถของผมน้ำมันหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ ก็เร่งเครื่องได้แต่ว่า ถ้าผมใส่เกียร์ต่อนะมัน ก็จะไปได้นิดนึงอ่ะไปต่ออีกนิดนึงอ่ะ ไปต่ออีกนิดนึง แต่ไปต่อได้ไม่เยอะหรอกเดี๋ยวก็ดับ เดี๋ยวเร่งความเร็วแล้วกัน มันยังไปต่อได้ก็ไปต่อได้อีกนิดนึง เมื่อกี้ทางมันลง ทางมันลงน้ำมัน ของ Exciter ถ้ามันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะดูดแต่ถ้ามันลงมันจะไม่ดูด เอ้ย แป๊บหนึ่ง ถุงมือผมตก ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยขี่กลับมาก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถุงมือตกถุงมือตกไม่เป็นไร ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน เพราะยังไงเดี๋ยวผมต้องไปเติมน้ำมันตรงนู้น จำไว้ก็พอว่าตกอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บไม่เป็นไรผมสั่งถุงมือมาใหม่ด้วย ไอ้ถุงมืออันเนี้ยมันผิดไซส์ผม เอาแล้วล่ะพอละพอละ เกินพอละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะทำระยะทางได้เท่าไหร่จาก โฉมก่อนโฉมตัวที่เป็น VVA 15 VVA ทำไว้ 74.8.2 แถวนั้นแหละกิโลเมตรต่อ 1 ลิตรเดี๋ยวมาดูคันนี้กันนะครับ ระยะทางที่ทำไปได้ก็คือแตน 76.1 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตรนะครับก็ ถือว่าไม่ต่างอะไรกันมากนะครับ อาจจะเพราะว่า ตัวเนี้ยผมไม่ได้ทำน้ำมัน 6 แต่ตัวนั้นอ่ะผมทำน้ำมัน 6 นะครับก็ถือว่ากินน้ำมันเท่าเดิม ระยะทางโดยเฉลี่ยของ Exciter ก็จะประมาณ 80 ถึงเนี่ยประมาณ 75 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตร ขี่ย้ำอีกทีนึงขี่ด้วยความเร็วประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้คือความประหยัดสูงสุดของมันแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู GPS กันนะครับว่าเราขี่ไปในระยะทางเท่าไหร่นะครับ GPS นะครับมันแจ้งเตือนมาว่าเป็นระยะทาง 75.76 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวอันนี้คือ GPS ในมือถือนะครับเดี๋ยวผมลาก GPS ใน Google ให้ดูแล้วกันว่าระยะทางที่ผมทำไปอ่ะมันประมาณเท่าไหร่นะครับ เทียบให้เห็น3อย่างเลยนะครับ โอเคครับก็ รถคันนี้นะครับ น้ำมัน 5.4 ลิตรน้ำมัน 5.4 ลิตรนะครับขี่ไปด้วยระยะทางผมตีคร่าวๆเลย 75 กิโลเมตรเนี่ยจะทำระยะทางได้ทั้งหมดต่อถังนะครับคือ 405 กิโลเมตรต่อน้ำมัน1ถังนะครับที่จะขี่ไปได้แต่อันนี้ก็พูดตรงๆนะครับว่าเป็น เขาเรียกอะไรสถิติส่วนตัวแล้วกันนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะทำขี่แบบประหยัดประหยัดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เชื่อได้ว่าหลายคนก็คงไม่ทำกันหรอก นี่และส่วนอาจจะมีคำถามนะครับว่าแล้วถ้าขี่ด้วยความเร็วประมาณ80 100อะไรเงี้ย มันจะ ประมาณไหนความประหยัดของมันก็อยู่ประมาณ 40-50 กิโลเมตรต่อ ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลให้ดูนะครับว่า อัตราการสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยเนี่ยมันประมาณไหนนะครับดูตามนี้เลย นี่คือ อัตราสิ้นเปลืองของ Exciter ต่อความเร็วนั้นๆ นี่แหละ ผมลองมาครับไม่ว่าจะตัวเก่าหรือตัวใหม่ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถ 150 cc ที่ประหยัดนะตั้ง 155 cc แต่ กินน้ำมันเนี่ยพอๆกับรถขนาด 125 เลยขนาดพอๆกันนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวจะดราม่าแล้วก็มันก็กินกว่านิดนึงนิดนึงจริง ถือว่าเป็นคันหนึ่งที่โคตรประหยัดเลยขอใช้คำว่าโคตรประหยัดนะครับก็สุดท้ายนี้ครับก็คลิปคงจบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครอยากจะติดตามต่อนะครับการรีวิวของ Exciter 155 ABS คันนี้ครับปี 2024 คันนี้ครับก็อย่าลืมครับกดติดตามผมไว้นะครับเพราะว่า หลังจากเนี้ยจะมีคลิปรีวิวของ Exciter ตัวเนี้ยตัว 2024 เนี่ยมาอีกเยอะเลยนะครับถ้าใครสนใจอยากรู้อะไรเกี่ยวเรื่องของ Exciter ติดตามผมไว้ได้เลยนะครับผมกล้าบอกได้เลยว่าผมจะ รีวิวแบบ เจาะลึกยิ่งกว่าใครผมพูดไว้แล้วนะครับพูดไว้แล้วตั้งแต่มันเปิดตัวผมจะ รีวิวแบบเจาะลึกจริงๆเลยแบบช่องไหนก็ไม่ทำช่องไหนก็ไม่ลึกเท่าผมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ติดตามไว้เลยครับใครชอบ Exciter ใครกำลังดู Exciter อยู่นะครับหรือว่าใครที่ชอบเรื่องรถอาจจะไม่ได้ชอบอะไรเจาะจงกับ Exciter แต่ชอบการรีวิวของผมก็ติดตามผมไว้นะครับเพราะว่าถ้าผมมีรถอะไรมารีวิวผมก็จะมารีวิวในลักษณะนี้แหละนะครับก็โอเคขอบคุณครับที่รับชมฟังเจอกันใหม่กับผม Exciter Rider ครับแล้วก็เจ้า New Exciter 155 ABS ปี 2024 คันนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับขอบคุณมากนะครับ <laughs> ก็คงต้องเข็นอีกสักประมาณ กิโลหนึ่ง2 กิโลนะครับ ถึงจะถึงปั๊ม โอ้ยแล้วหรือว่าเดินไปเก็บถุงมือก่อนแล้วค่อย เดินไปดีกว่า